สวัสดีครับวันนี้จะมาเรียนรู้วิธีการเพิ่ม Google Drive ที่เป็น ดิสก์ไดร์บน PC กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราดาวน์โหลดไฟล์ Google Drive File Stream มาก่อนนะครับผม ผมได้แปะลิงก์ไว้ด้านล่างตัวคลิปแล้วนะครับผม ให้เราดาวน์โหลดออกมาเลยนะครับผม หลังจากนั้นให้เราทำการติดตั้งครับ หลังจากที่เราติดตั้งแล้วให้เราทำการล็อกอินด้วย Gmail ที่เราใช้งานนะครับผมให้เรียบร้อยก่อนครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งตัวโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับผม มันก็จะแสดงหน้าต่างยินดีต้อนรับ Google Drive File Stream มานะครับ มันก็คือสามารถที่จะซิงค์ไฟล์ได้ประหยัดเวลาในการซิงค์ไฟล์โดยมีตัว Disk Drive เนี่ยอยู่ใน Disk PC เลยนะครับผม ก็ง่ายดายในการที่จะเข้าไปหาข้อมูลดึงข้อมูลย้ายไฟล์ก็ง่ายขึ้นเยอะพอสมควรครับผม ทีนี้เราก็มาลองเริ่มเปิดโฟลเดอร์ Google Drive ขึ้นมาเลยนะครับ อันตัวตัวเนี้ยคืออยู่ในส่วนของ PC นะครับ ถ้าเป็นบัญชีทั่วไปที่ไม่ได้ทำการอัปเกรดอะไรครับผม พื้นที่ที่เขาให้มาเนี่ยมากสุดเนี่ยก็คือ สิบห้า กิกนะครับ นี่คือเป็นแบบอของผู้ใช้บุคคลทั่วไปนะครับผม แต่ถ้ามีการอัปเกรด หรือว่าเป็นซื้อ Office สามหกห้า หรือว่าเป็นอื่นๆที่ซื้อพื้นที่เพิ่มอย่างเงี้ยครับผม มันก็จะปรับเปลี่ยนไปตามที่เราพ่วงกับแพ็กเกจนั้นๆนะครับ ไฟล์ที่เรานำมาโยนใส่ Google Drive File Stream นะครับ เราไม่สามารถที่จะโยนไว้ข้างนอกได้นะครับผม เราจะต้องโยนใส่ลงไปในโฟลเดอร์อาทิเช่น Drive ของฉันนะครับ เราจะไม่สามารถโยนลงไปใน Drive เปล่าๆ ที่เราเพิ่งดับเบิลคลิกเข้ามาแล้ววางไฟล์ลงไปในนี้ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผมโยน shortcut ลงมาในนี้ฮะ มันก็จะบอกว่าไม่พบรายการนะครับผม มีการแจ้งเตือนที่ขึ้นมาบอกว่าดำเนินการไม่สำเร็จ ไม่สามารถดำเนินการนี้ได้นะครับ เราจะต้องโยนไฟล์เข้าไปใน Drive ของฉันนะครับผม มันถึงที่จะโยนเข้าไปในส่วนของเอ่อ Drive ที่จัดเก็บได้เพื่อให้มันมีการซิงก์กันนะครับ ครับก็นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆในการที่จะเพิ่ม Google Drive เป็น Disk Drive บน PC ของเรานะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ